สวัสดีครับ นี่คือพุทราราชาพุทราจีนยักษ์นะครับ จากทางสวนปาริสัชชานะครับ จากราคาต้นละพันห้าทางสวนจัดโปรโมชั่นนะครับ เพียงวันนี้วันเดียวนะครับ เหลือต้นละพันสองนะครับ ราชาพุทราจีนยักษ์ ขนาดผล หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ความหวาน สี่สิบ บริกขึ้นไปนะครับ จัดโปรโมชั่นแค่วันนี้เพียงวันเดียวนะครับ ต้นต้นละพันสองนะครับ ต้นที่ว่าแตกใบเป็นรอบที่สอง นี่ต้นนี้นี่ครับเนี่ย แตกยอดเอ้ยแตกดอกแล้วนะครับ ติดดอกแล้วนะครับเนี่ย แตก ติดใบรอบที่สองนะแต่ติดดอกแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นละพันสองนะครับ เพียงวันนี้แค่วันเดียวนะครับพุทราราชาพุทราจีนยักษ์นะครับ นี่ครับ ความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับ จัดโปรโมชั่นแค่วันเดียวนะครับ ถ้าสนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับ ราชาพุทราจีนยักษ์ ลูกใหญ่ที่สุดหวานที่สุดนะครับ ในบรรดาพุทราจีนนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นราชาเอ้ยเป็น มังกรไร้เมล็ดนะครับ มังกรไร้เมล็ด สวยๆทั้งนั้นนะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาท สนใจก็ทักแชทเข้ามาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ